สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กดอนกอกรถพ้วงซิ่งนะครับ วันนี้พาจวดพี่น้อง พาจวด พาจวดครับ วันนี้อยู่ในโรงงาน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำเลยครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ อยู่กับพ่วงเฮาครับ ไอ้หลง ไอ้หลง ไอ้หลงทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว พอดีบ่ได้ลงให้เบิ่งว่า ตอนเฮ็ดเครื่องเป็นจั่งใด ช่วงนั้นฉุกละหุกซะเหลือเกิน ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำด้วยนะครับ กับช่องเด็กดอนกอกรถพ้วงซิ่งครับ มื้อนี้เฮาอยู่อำเภอสีดาครับ กำลังจะทำการแสดงลงเหล็กครับ อยู่โรงหลอมครับตอนนี้ อันนี้เป็นเหล็กพวกเขาเจ้ารีดมาครับ เอาเหล็กมาส่งครับ เศษเหล็กมาส่งครับ กำลังเครนใหญ่กำลังทำการแสดงครับ เดี๋ยวพาติดตามการลงเหล็กครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เบิ่งมุมกว้างๆ นะครับตอนนี้ ไอ้หลงครับ เปลี่ยนจาก 380 เอามาใส่เครื่อง 6HK 260 แรงครับ จวดขนาดเลยพี่น้อง แล่นดีครับ เครื่องน้อย แต่รอบจัดครับ รอบกำลังเครื่องดีดี ลอยลำได้แล้วก็คือ โอ้โห แทบสิบ่ได้แตะคันเร่งเลยครับ คันลอยลำแล้ว ไหลเลื่อนๆๆ ดีครับ มื้อนี้ได้มา 30 ตันครับ ตั้งแต่น้ำหนักเหล็กอย่างเดียว 30 ตัน จวดๆ เลยครับพี่น้อง มากับคุณนาย คุณนายเพิ่นประจำการอยู่หน้ารถ เพิ่นลงรถบ่ได้ ย้านเพิ่นดำ กำลังสิทำการแสดงครับ เสียงดังจักหน่อยแหน่เด้อครับพี่น้อง จวดๆ เลย มุมหนึ่งครับ ครับ เป็นเครนใหญ่ มุมนี้ ลองมามุมนี้ก็ได้ครับ เสียงอย่างเงียบเลยครับ กะถอยเข้ามาเมื่อกี้นี่ครับ ถอยเข้าประตูใหญ่ เริ่มแล้วครับ เริ่มดูดแล้ว เขาเจ้าใส่เหล็กดูด ดูดลงนะครับ บางเทื่อก็ได้ลงแมคโคร แมคโครเป็นตัวดูด ดูดลง เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว ดูดแล้วครับ ปล่อยลงครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยนะครับ กับช่องเด็กดอนกอกรถพ้วงซิ่ง เริ่มแล้วครับ เริ่มทำการแสดงแล้ว เป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ใส่เครน เครนใหญ่ เครนราง หิ้วแล้วดูดลง เรื่อยๆ ครับ แป๊บเดียวครับ มันน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแม่ลูก ฝากช่องเด็กดอนกอกรถพ้วงซิ่งนำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ